โอเค นี่คือ Samsung Galaxy S23 FE นะครับ นี่คือสมาร์ทโฟนตระกูล S Series ที่เข้าถึงได้ง่ายที่สุดจากทางฝั่งของ Samsung นะครับ เอาจริงๆ มันอยู่ในระดับ Premium Flagship ของทาง Samsung นะครับสำหรับรุ่นนี้ เพราะว่าฟังก์ชันฟีเจอร์การใช้งานต่างๆ เนี่ยมีความใกล้เคียงกันกับ Samsung Galaxy S23 Plus มากๆ นะครับ แต่ว่าก็จะมีการลดทอนฟังก์ชันบางตัวลงไปนะครับ เพื่อที่จะทำราคาให้มันอยู่ในระดับ 20,000 ต้นๆ ได้นะครับ และก็มีหลายคนเนี่ยตั้งข้อสังเกตกับรุ่นนี้นะครับว่ามันคือ Samsung Galaxy A54 Plus A54 Ultra หรือเปล่านะครับ ผมบอกเลยว่ามันมีหลายสิ่งที่ทำได้ดีกว่า A54 มากๆ แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานจริงๆอ่ะมันมีความต่างกันระหว่าง Mid Range กับ Flagship อยู่พอสมควรนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าสมาร์ทโฟนตัวนี้การใช้งานจริงเป็นอย่างไร ลองดูคลิปนี้ครับ ปกติแล้วนะครับผมจะพูดในเรื่องของ body แล้วก็การดีไซน์ก่อนใช่ไหมครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมขอพูดที่ในเรื่องของ performance กันก่อนเลยนะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะตั้งข้อสังเกตหรือว่าข้อสงสัยเกี่ยวกับชิป Exynos 2200 ไว้ว่า เฮ้ย Exynos อ่ะมันจะใช้งานได้ดีจริงๆหรอ มันร้อนไหม แล้วเล่นเกมเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้ฟังนะ เพราะว่าผมอยู่กับเครื่องนี้มาประมาณ 2 สัปดาห์แล้วนะครับ เจ้าตัว Samsung Galaxy S23 FE เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าชิป Exynos 2200 อ่ะคือชิปที่เคยอยู่ใน Samsung Galaxy S22 Series ในโซนยุโรปนะครับ คือในปีที่แล้ว Samsung ใช้ชิปตัวนี้อยู่ในระดับ flagship ของค่ายเลยนะครับ นั่นหมายความว่าชิป Exynos ที่อยู่ในเจ้าตัว S23 FE ตัวนี้มันคือชิปในระดับ flagship นะครับ มันไม่ใช่ชิปอยู่ในระดับเรือกลางอย่าง A54 นะครับ คือไม่ใช่เลยนะครับ ความเร็วความแรง speed ต่างๆเนี่ยมันอยู่ในระดับมาตรฐานของเรือธงเลยนะครับ โอเค เพื่อความง่ายในการรีวิวเรื่องของชิปเซตนะครับ ผมขอแยกเป็น 3 part นะครับ part แรกก็คือเรื่องของการใช้งานทั่วไปนะครับ part ที่ 2 ก็คือเรื่องของการเล่นเกมเนาะ แล้วก็ part ที่ 3 part สุดท้ายก็คือเรื่องของการจัดการความร้อนต่างๆของชิปเซตตัวนี้นะครับ โอเค เริ่มต้นกันที่เรื่องแรกครับ ก็คือในเรื่องของการใช้งานทั่วไปก่อนนะครับชิปเซตตัวนี้นะครับพอมาอยู่บน Galaxy S23 FE เนี่ยคือ Samsung คงมีประสบการณ์ในการใช้งานชิปตัวนี้มาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการ Optimize ให้เข้ากับตัว One UI เวอร์ชัน5.1 ได้ดีมากๆนะครับชิปเซตตัวนี้เอาจริงๆความโดดเด่นเลยก็คือการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยมันไม่ได้มีความแตกต่างกันกับการใช้งานบน S23 Ultra เลยนะครับคือการใช้งานทั่วๆไปในที่นี้ผมหมายถึงเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียการเล่นเว็บนะครับการแบ่ง 2 หน้าจอ หรือว่าการใช้งานอย่าง Samsung DeX เนี่ยที่เป็นแบบ Wireless ตัวนี้ก็มีมาให้ใช้งานเหมือนกันนะครับ การใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะลื่นไหลมากๆ ไม่ได้มีความแตกต่างกับ Snapdragon 8 Gen 2 ขนาดนั้นนะครับ รวมถึงผมมีสมาร์ทโฟนที่ใช้ชิป Snapdragon 8 Plus Gen 1 อยู่ด้วยนะครับ ก็เอาจริงๆชิปเซ็ต Exynos 2200 เนี่ยใช้งานทั่วไปไม่แตกต่างกันเลยนะครับ และตรงนี้ผมเสริมให้นิดนึงนะครับ ก็คือเวลาเราใช้งานวิดีโอคอลเป็นระยะเวลาสัก 5-10 นาทีเนี่ย เมื่อเครื่องมันเริ่มเกิดความร้อนขึ้นมาเนี่ย ตัวชิป Exynos 2200 ตัวเนี้ยมันก็มีการลดในเรื่องของ clock speed ลงมาเล็กน้อยแหละครับ เพื่อไม่ให้ตัวเครื่องมัน overheat เนาะ แต่ว่า clock speed ที่ลดลงมาเนี่ย การใช้งานก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเครื่องจะกระตุกหรือว่าสะดุดเหมือนกับสมาร์ทโฟน mid-range นะครับ อันนี้ต้องบอกว่ามันยังคงรักษาในเรื่องของ speed เรื่องของการใช้งานได้ดีอยู่แม้เครื่องจะมีความร้อนสะสมประมาณหนึ่งแล้วนะครับ เรื่องที่ 2 ครับก็คือเรื่องของการเล่นเกมนะครับ การเล่นเกมบนเจ้าตัว Samsung Galaxy S23 FE ตัวนี้ต้องบอกว่าเกมยังไม่ได้ optimize ให้เข้ากันได้ดีขนาดนั้นนะครับ อย่างเกมอย่าง ROV เนี่ยเราสามารถปรับภาพได้ในระดับสูงเท่านั้นไม่สามารถปรับสูงมากได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ frame rate เนี่ยปรับได้แค่ 45 เฟรมเท่านั้น ยังไม่สามารถเล่นแบบ 60 fps ได้นะครับ แน่นอนครับพอเล่นที่ในระดับ 45 เฟรมเนี่ยมันเกาะ 45 เฟรมนิ่ง ๆ อยู่แล้ว แล้วก็ความร้อนที่feedback มาถึงมือเนี่ยก็ไม่ได้ร้อนอะไรด้วยในการเล่นเกมนะครับ แต่ว่าผมขอพูดถึงเกมอย่าง PUBG แล้วกัน เพราะว่าเป็นเกม Battle Royale เนาะแล้วก็ค่อนข้างที่จะกินสเปคนะครับ ผมเชื่อว่าคนเล่น PUBG ส่วนใหญ่จะปรับภาพต่ำแล้วก็เน้นไปที่ frame rate สูงแทนนะครับ frame rate สูงสุดที่มันทำได้คือ 60 เฟรมนะครับ ถ้าเราเล่นแบบไม่อัดหน้าจอเนี่ย frame rate จะสวิงอยู่ประมาณ 55-60 เฟรมประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าอัดหน้าจอเล่นไปสักประมาณ 10-20 นาที หรือว่าเล่น 2 เกมติดเนี่ย frame rate จะหล่นลงมาเหลือประมาณ 50-60 เฟรมประมาณนี้ในการอัดหน้าจอไปด้วยนะครับ ผมพูดอย่างนี้แล้วกันว่าในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยชิปเซ็ตตัวนี้ยังสู้ Snapdragon 8 Gen 2 ไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องพูดกันตามตรงนะ ถ้าใครเป็นสายเกมจริง ๆ หรือว่าเน้นในเรื่องของการเล่นเกมแบบจริง ๆ จังๆ เป็น pro player เลยเนี่ย ผมเชื่อว่าคุณก็คงไม่ได้มอง S23 FE เป็นตัวเลือกตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ แต่การใช้งานแบบไฮบริดทั่วๆไปเล่นกับเพื่อนบ้างช่วงกลางวันเวลาไปปาร์ตี้ก็เล่นเกมกับเพื่อนบ้างอะไรแบบนี้ผมว่ามันเพียงพอต่อการเล่นครับ แล้วก็part ที่ 3 ครับ part สุดท้ายครับก็คือเรื่องของการจัดการความร้อนนะครับ ตัวชิปเซ็ต Exynos เนี่ยหลายๆ คนอาจจะตั้งข้อสังเกตหรือว่าข้อสงสัยไปแล้วแหละว่ายังไงมันก็ต้องร้อนแน่ๆ ยังไงมันก็ต้องร้อนดังไฟ ความจริงคือไม่ใช่ครับ คือมันร้อนในระดับ Snapdragon 8 Gen 2 ประมาณนั้นอะคือไม่ได้รู้สึกว่าร้อนจนลวกมืออะไรขนาดนั้นเลยสำหรับชิปเซตตัวนี้นะครับ คืออย่างที่ผมบอกว่า Samsung เคยใช้ชิปตัวนี้มาแล้วใน S22 ที่ขายในยุโรป เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีประสบการณ์อยู่แล้วครับว่าเขาจะจัดการยังไงกับเรื่องของความร้อนในปีนี้นะครับเขามีการขยายในส่วนของตัว Vapor Chamber ของตัว Galaxy S23 FE เนี่ยมีขนาดใหญ่กว่า S23 Plus 1.5 เท่านะครับ ก็เลยเป็นเหตุว่าทำไมเวลาเราใช้งานแล้วเนี่ยตัวเครื่องมันไม่ได้รู้สึกว่าร้อนอะไรขนาดนั้นนะครับ การใช้งานกลางแจ้งเนี่ยแบบ continue นะครับเล่นโซเชียลมีเดียถ่ายรูปบ้างอะไรบ้างเนี่ย feedback ที่มาถึงมือเนี่ยผมลองเอาที่จับอุณหภูมิยิงดูเนี่ยก็จะประมาณ 38 องศาโดยประมาณนะครับ อันนี้คือในวันที่แดดจัดแล้วก็ร้อนๆเลยนะ ก็คืออยู่ในช่วง 38-39 องศา ก็คือใกล้เคียงกันกับ S23 Ultra แต่ว่า S23 Ultra อาจจะประมาณ 37ถึง38 เนาะตัวนี้จะร้อนมากกว่าประมาณ 1-2 องศา ถ้าเทียบกับ Snapdragon 8 Gen 2 นะครับ และอันนี้ผมแถมให้เทียบกับ iPhone 15 Pro Max ที่ใช้ชิปเซ็ต A17 Pro เนี่ยความร้อนมันพอๆกับเครื่องนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของความร้อนอ่ะมันก็ยังคงอยู่ในระดับ flagship ในปีนี้ของปี 2023 นะครับ มันไม่ได้ร้อนแบบลวกมือหรือร้อนเหมือน Exynos ในสมัยก่อนที่เราจินตนาการกันนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องกันเลยครับก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็คือต่อเนื่องกับชิป Exynos เนาะเพราะว่าตัว Exynos เนี่ยจัดการพลังงานได้ดีหรือเปล่าแบตไหลมากน้อยแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันนะครับ โดยแบตเตอรี่ตัวนี้เขามีมาให้ 4,500 มิลลิแอมป์อนะครับ รองรับชาร์จเร็ว 25 วัตต์ แล้วก็ตัวนี้รองรับชาร์จ wireless ด้วยนะครับ คลิปแบตเตอรี่เนี่ยเอาจริงๆผมทำ vlog แบตเตอรี่ไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ คลิปนั้นจะเน้นไปที่ในเรื่องของแบตเตอรี่เป็นหลักเลยนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้เอาจริงๆถ้าใช้งานอยู่บ้านนะครับ หรือว่าอยู่ที่ทำงานเนี่ยมีการใช้ Wi-Fi เป็นหลัก แล้วก็มีการสวิตช์ไปใช้ cellular บ้างเนี่ยหรือสวิตช์ไปใช้ 5G เนี่ยก็จะมี screen on time ในแต่ละวันเนี่ยประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับโดยประมาณนะ แต่ว่าถ้าเราอยู่ข้างนอกบ่อยครั้งนะครับ screen on time จะได้ประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่งจนถึง 5 ชั่วโมงครึ่งแล้วแต่การใช้งานนะครับ และถ้าเราใช้งานด้านนอกแบบ cellular เปิด 5G ทั้งวันบวกกับการนำทาง GPS เนี่ยมันจะมี screen on time เหลืออยู่ประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งจนถึงประมาณ 4 ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเรื่องของการนำทาง GPS เนี่ยผมยังรู้สึกว่าโมเด็ม 5G ที่อยู่ในตัวนี้มันค่อนข้างที่จะสูบแบตพอสมควรเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ยังสู้ Snapdragon 8 Gen 2 ไม่ได้นะครับ อันนี้เราก็ต้องพูดกันตามตรงนะ แต่ว่าการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยออกจากบ้าน 7 โมงเช้าถึงบ้าน 6 โมงเย็นเนี่ยผมยังไม่เจออาการว่าแบตหมดระหว่างวันเลยสำหรับเครื่องนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้งานหนักแล้วเรากลับบ้าน late กว่าเดิมเนี่ย อันเนี้ยมีลุ้นว่าแบตเตอรี่อาจจะหมดระหว่างทางได้ครับ โดย body แล้วก็การดีไซน์เนี่ยเอาจริงๆมันค่อนข้างคล้ายกันกับ Samsung Galaxy S23 Plus เลยในเรื่องของการวางโมดูลกล้องด้านหลังนะครับ layout วัสดุต่างๆ คือมีความใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มีความแตกต่างกันก็คือตัว bezel หรือว่าขอบด้านหน้าเนี่ยเอาจริงๆมันหนาไปนิดนึง คือมันค่อนข้างหนาพอๆกันกับ Samsung Galaxy A54 ที่เราเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับถ้าใครเป็นคนซีเรียสเรื่องขอบหน้าจอจริงๆเนี่ยอาจจะต้องมองไปที่ S23 หรือว่า S23 Plus แทนนั่นเองครับ แต่ว่าในเรื่องของ sizing หรือ dimension ในการจับเครื่องเนี่ยต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ ผมรู้สึกว่าด้วยขนาดจอภาพ 6.4 นิ้วตัวเนี้ยกับไซส์ประมาณนี้มันเข้ากับมือพอดีมากเลย แล้วมันใช้งานมือเดียวได้สะดวกมากๆนะครับ คือมันเป็นขนาดที่อยู่ระหว่าง S23 ธรรมดากับ S23 Plus อะบางคนอาจจะรู้สึกว่าตัว Plus ก็ใหญ่ไป ตัวธรรมดาก็เล็กไปอยากได้แบบกึ่งกลางเนี่ยผมว่าตัว S23 FE เนี่ยเกิดมาเพื่อช่องว่างตรงนั้นนะครับ การใช้งานมือเดียวคือสะดวกสบายมาก แล้วก็การ control ต่างๆ คือมันโอเคเลยนะครับ ใส่กระเป๋ากางเกงต่างๆ หยิบออกมาเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าเป็นภาระในเรื่องของการใช้งานเลยครับสำหรับเจ้าตัว S23 FE เครื่องนี้ และทีนี้ครับเรามาคุยกันที่ในเรื่องของกล้องกันบ้างดีกว่านะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าเรื่องของกล้องเนี่ยเป็นจุดเด่นที่สุดของเครื่องนี้แล้วแหละนะครับกล้องที่เขามีมาให้ 3 ตัวเนี่ยเอาจริงมันค่อนข้างที่จะถอดมาจากเรือธงของเขาเลยนะครับเครื่องนี้จะประกอบไปด้วยกล้องทั้งหมด 3 ตัวนะครับจะมีเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะครับมีเลนส์ telephoto ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลแต่ว่าตรงนี้จะรองรับการซูม optical 3 เท่า แล้วก็ hybrid zoom ได้สูงสุดถึง 30 เท่านะครับแล้วก็จะมีเลนส์ ultra wide นะครับความละเอียด 12 ล้านพิกเซลมาให้นะครับต้องบอกว่าทั้ง 3 เลนส์ที่ Samsung ทำออกมาเนี่ยจูนในเรื่องของสีหรือว่า saturation ออกมาได้ดีมากๆนะครับคุณภาพในการถ่ายเนี่ยทำออกมาได้ดีมากมาก มากจริงๆนะครับคือผมโพสต์รูปลงไปในแฟนเพจหรือว่าลองโพสต์ไปใน YouTube Community เนี่ยหลายคนก็มาคอมเมนต์ว่าเอ้ยรูปหรือว่าสีของภาพเนี่ยมันสวยจริงๆนะครับคือไฟล์ดิบที่ได้มาคือสีก็สวยเลยไม่ต้องไปทำสีไม่ต้องไปเพิ่มอะไรเลยคือมันพร้อมอัพลงโซเชียลมีเดียเลยนะครับการถ่ายวิวต่างๆเนี่ยผมบอกเลยว่าใช้เจ้าตัว S23 FE เครื่องนี้ถ่ายออกมาแล้วแบบจบหลังกล้องได้เลยครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เด่นไม่แพ้กันนะครับก็คือเรื่องของการถ่ายในโหมด Portrait นะครับจุดที่ผมชอบในโหมด Portrait เลยก็คือเราสามารถที่จะถ่ายได้ในระยะ 1x 2x แล้วก็ 3x เลยนะครับคือมันยืดหยุ่นมากในการใช้งานนะครับแล้วก็การใช้งานจริงๆเนี่ยการถ่ายรูปคนในโหมด Portrait เนี่ยทำงานได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับทั้งในเรื่องของการตัดขอบการเบลอที่ไล่ระดับความเนียนไปเนี่ยมันดู perfect เลยนะครับมันไม่ได้แตกต่างกันกับ S23 Plus หรือว่า S23 Ultra เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ Skin Tone เนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันติดเหลืองน้อยกว่า S23 Ultra ด้วยซ้ำนะครับ Skin Tone ออกมาคือสวยใสเลยอ่ะ คือถ่ายแล้วผู้หญิงชอบเอางี้แล้วกันนะครับ ทีนี้ครับเรามาสรุปกันดีกว่าว่า Samsung Galaxy S23 FE เนี่ยมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับ Galaxy A54 นะครับอย่างแรกเลยคือมันมีอย่างเดียวที่เหมือนกันครับก็คือในเรื่องของดีไซน์ด้านหน้าและด้านหลังคือมันคล้าย A54 ตรงนี้เราปฏิเสธไม่ได้นะครับแต่ว่าเฟรมของเครื่องอ่ะต่างกันนะคือ A54 อ่ะเป็นพลาสติกนะครับแต่ว่าตัวของ S23 FE เนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับเวลาเราจับเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันมีความพรีเมียมมากกว่าแล้วก็ตรงขอบเองมันจะมีความโค้งมนที่มากกว่าทางฝั่งของ A54 เล็กน้อยนั่นเองนะครับทีนี้เรื่องของจอแสดงผลก็ต่างกันนะครับจอตัวนี้เขาให้มาเป็นแบบ Dynamic 2x นะครับ120 Hz นะครับคือตัว Panel จอดีกว่า A54 อย่างรู้สึกได้เลยนะครับสีสันต่างๆคือใกล้เคียงกันกับ S23 Plus เลยนะครับสำหรับจอตัวนี้นะถัดมาเรื่องของชิปเซ็ตนะครับตัวนี้ Exynos 2200 นะครับเร็วแรงกว่าชิป Exynos 1380 อยู่นะครับ โดยเฉพาะเวลาเราใช้งานกลางแจ้งหรือว่าตัวเครื่องเริ่มมีอุณหภูมิสูงๆเนี่ยตัวชิป Exynos 1380 เนี่ยจะมีการลด clock speed ลงมานะครับทำให้บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าความลื่นไหลของแอนิเมชันเนี่ยลดลงไปบ้างนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ feeling การ touch ต่างๆเนี่ยก็มีความฉับไวแล้วก็กระฉับกระเฉงมากกว่าตัว A54 อย่างรู้สึกได้ครับ แล้วก็เรื่องที่ 3 ครับที่ต่างกันชัดเจนเลยก็คือเรื่องของกล้องนะครับ คือ character กล้องอ่ะมันจะมีความเป็นธรรมชาติมากกว่า A54 นะครับ คือ A54 อ่ะถามว่าถ่ายรูปสวยไหมสวยครับ เราเห็นตัวอย่างภาพที่ผมทำ full review หรือว่าทำ vlog แบตเตอรี่ของ A54 ไปแล้วแหละว่าเฮ้ยกล้องมันถ่ายออกมาสวยนะ งานวิดีโออะไรก็ดีนะครับ แต่มันจะเป็นภาพในสไตล์ที่ทำออกมาแบบเสร็จสรรพนะครับ สีจัดนะครับ พร้อมใช้งานทันทีนะครับ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยสีของ character ภาพ A54 มันจัดไปเนี่ย ตัว S23 FE เนี่ยน่าจะถูกใจคุณมากกว่า เพราะว่าภาพมันจะดูมีความเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับ ตัว saturation เนี่ยก็ไม่ได้สดไปนะครับ contrast ก็ไม่ได้หนักไป sharpness ก็ดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับ นั่นก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่า S23 FE อ่ะมี character กล้องที่ค่อนข้างถูกใจผมมากๆนะครับ คือสีก็สวยอ่ะ คือมันดูเป็นธรรมชาติมากกว่า S Series ตัวอื่น แล้วก็เป็นธรรมชาติมากกว่า A Series อย่าง A54 นั่นเองครับ และราคาที่ต่างกับ A54 ประมาณ 7,000 เนี่ย เอาจริงๆมันก็ได้เลนส์ telephoto 3x ตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับ คือเลนส์ตัวของ A54 อ่ะมันเป็นเลนส์หลัก เลนส์ ultra wide แล้วก็เลนส์ macro เนาะ ใครที่เป็นสายซูมนะ ชอบใช้งานในเลนส์ระยะ 70 มิล เลนส์ระยะ 3x หรือว่า hybrid zoom ไปที่ระยะ 5x เนี่ย ตัวนี้มันหวังผลได้นะครับ คือตรงนี้คือจุดเด่นที่ A54 ทำไม่ได้นั่นเองครับ โอเคครับ เรามาสรุปกันดีกว่าว่าเจ้าตัว Samsung Galaxy S23 FE เนี่ยเหมาะกับใครนะครับ ตรงนี้ผมมองว่า Samsung ค่อนข้างฉลาดนะครับ เพราะว่า ตัว S23 ธรรมดาเนี่ยขนาดเครื่องมันค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเครื่องมันเล็กไปนะครับ ใช้งานแล้วไม่ค่อยเต็มตาสักเท่าไหร่อะสำหรับจอ 6.1 นิ้วใน S23 นะครับ หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าไอ้เจ้าตัว S23 Plus อะจอ 6.6 นิ้วเนี่ยมันก็ใหญ่ไปนะครับ อยากได้แบบ 6.3 6.4 เนี่ย ในที่สุด Samsung ก็ทำออกมาแล้วนะครับ ก็คือเจ้าตัว S23 FE เครื่องนี้แหละนะครับ แล้วก็ราคาครับเขาเปิดราคามาอยู่ที่ 22,900 บาทนะครับ ตอนนี้เขามีโปรอัพความจุนะ ก็คือคุณซื้อรุ่น 128 กิกเนี่ยจะได้รับอัพความจุเป็น 256 กิกอัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้คือคุ้มมากๆนะครับ ใครสนใจรุ่นนี้อยู่เนี่ยควรรีบซื้อเลยนะ เพราะว่าได้รับอัพความจุฟรีเนี่ยอันนี้คุ้มมากๆนะครับ นอกจากจะได้รับอัพความจุแล้วนะครับเขายังมีโปรโมชั่นนะครับ ก็คือมีสิทธิ์นะครับในการซื้อ Galaxy Watch 6 แล้วก็ Galaxy Buds FE เนี่ยลดไปอีก 30% นะครับ โดย Galaxy Buds FE เนี่ยผมรีวิวไว้ในช่องแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะไปกดดูได้เลยในช่องนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิวของ Samsung Galaxy S23 FE นะครับ แต่ว่าหลังจากนี้เดี๋ยวอาจจะทำคลิปประสบการณ์การใช้งานเจ้าเครื่องนี้มาลองสรุปอีกทีว่าซอฟต์แวร์ใน patch ขายจริงเนี่ยแบตเตอรี่มันจะอึดกว่านี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันหลังจากนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กับ Channel Thamtamjai ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับนี้ผมต้าขอลาไปก่อน สวัสดีครับ